ครับผม มาแล้วครับ เจ้าขุนช้างจัดให้แล้วครับหนึ่งแต้มครับมื้อนี้ เถือกเส้นผมพันนิ้วครับนี่ครับ พันนิ้วจนมันจะขาดครับ แกะออกเมื่อกี้นะครับแล้วก็หยอดยาครับ แล้วจะปล่อยครับ นี่ครับปล่อยแล้วครับ เป็นบินไปครับ ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วนกเขาสไตล์เราครับ มื้อนี้พ้อกันครับเจ้าขุนช้างครับ เสาร์วันที่สามสิบเอ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ เจ้าขุนช้างนกเขาสไตล์เราครับมื้อนี้ เขาเว้นครับ ลุ้นไปชมกันครับว่าจะมีหมานว่ามีหมานครับ ไปครับ ครับผม มาแล้วครับ เจ้าขุนช้างจัดให้แล้วครับหนึ่งแต้มครับมือนี้ มันๆครับไม้แรกครับ เดี๋ยวขออนุญาตปลดนกครับ ครับผมนี่ครับ เฉลยเจ้าขุนช้างเมื่อกี้นี่ครับ นี่ครับ เป็นเป็นนกเด็กครับเป็นนกพิการครับนี่ครับ เบื้องขาเนี่ยครับ ขาเพิ่นเนี่ยครับ มีเส้นผมมันพันครับพันขาครับพันตีนเพิ่นครับ มันเหตุให้พิการครับ เป็นเส้นผมครับเดี๋ยวผมจะตัดออกครับ ตัดออกแล้วก็เดี๋ยวจะปล่อยครับ เดี๋ยวซอยเพิ่นครับ ไว้เพิ่นนิ้วเพิ่นขาดครับ ครับผมนี่ครับ หลังจากที่เอาเชือกเอาหยังออกแล้วครับนี่ครับ ก็หยอดยาครับหยอดยาใส่ให้เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมจะปล่อยครับ เป็นลูกนกแก้ครับ เป็นพริก เถือกเชือก เถือกเส้นผมพันนิ้วครับนี่ครับ พันนิ้วจนมันจะขาดครับ แกะออกเมื่อกี้นะครับแล้วก็หยอดยาครับ แล้วจะปล่อยครับ นี่ครับปล่อยแล้วครับ เป็นบินไปครับ อืม นี่นะ เฉลยเจ้าขุนช้างตัวแรกครับ ไปแล้วครับ คุณครับ